ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ ส่วนมากก็ มีแต่รุ่น เดียวกัน <laughs> รุ่นน้องรุ่นน้ารุ่นอานะครับเนาะ ครับผม Winya พาเที่ยวเนาะผม Winya พาเที่ยวนะครับคนเก่าคนเดิมนะครับ ขอพูดเป็นภาษากลางหน่อยเพราะว่ามันเป็น ข่าวสารเรื่องราว เนาะ ข่าวสารเรื่องราวยังไงก็คือหมายถึงว่า Winya จะ Winya พาเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะพาไปเที่ยวสนุกสนานเฮฮาอย่างเดียวนะครับ มันก็มีคละเคล้ากันไปคำว่า Winya พาเที่ยวเนี่ยเที่ยวไปดู สถานที่สวยๆบรรยากาศดีๆ มีอาหารอร่อยก็ไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ติดตามดูถนน หนทางแต่ละอำเภอไปอำเภอ แต่ละหมู่บ้านไปสู่อำเภอแต่ละอำเภอไปจังหวัดอย่างนี้นะครับเนาะ Winya วันนี้แปลกใจไหมครับใส่เอ เนี่ยเนี่ยไปตัดหญ้าครับตัดหญ้านาเนาะ ไปตัดไปตัดหญ้าพี่น้อง เข่าม่านแล้วเริ่มเริ่มม่านองปองแป้งแล้วนะครับไปตัดหญ้าออกเพราะว่า Winya บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินใส่ไป ใส่หน่อยๆครับ หน้า สามไร่ครึ่งใส่ปุ๋ยไปกระสอบหนึ่ง มันแพงครับพี่น้องปุ๋ยแพงเนาะปุ๋ยมันแพงก็เลยใส่ไปหน่อยๆทีนี้พอไปตัดหญ้าหญ้ามันท่วมข้าวแล้วนะครับข้าวไม่งามเพราะปุ๋ยเราไม่ได้ใส่เนาะเอานอกเรื่องไปแล้วครับออกนอกเรื่องนอกเล่าแล้วเนาะ วินวันนี้ Winya ก็เลย จะไปถ่ายถนนระหว่าง ถนนหมายเลข สองหนึ่งศูนย์เก้านะครับระหว่าง ทางแยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์ จากออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้าไป แยกถนนมิตรภาพนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี บอกว่าถนน ช่วงบ้านโคกสูงนะครับแยกทางเข้าโคกสูง ถ้า เอฟ ซี ติดตามคลิป Winya ก็คงจะรู้นะครับว่าช่วงนั้นมีการขยายถนนและขยายถนนให้กว้างขึ้น แล้วให้ขยายกว้างขึ้นแล้วก็มีไฟแดงด้วยเพราะเขตนั้นเป็นเขตชุมชนและอุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก นะครับ แต่ เอฟ ซี บอกว่าเปิดใช้แล้วนะพี่ Winya เปิดใช้แล้วเด้อสนะเขาบอกเนาะ ว่ามันเป็นยังไงทำเสร็จแล้วเปิดให้ใช้งานแล้วเป็นยังไง เนาะอ้าวเผื่อว่า เอฟ ซี สนใจที่เกาะติดตามอยู่แต่ไม่ได้มาดูด้วยตัวเองเดี๋ยว Winya จะเป็นสื่อกลางให้พาไปดูนะอ้าวพาไปดูครับผม Winya เริ่มคลิปจาก นี่แหละ ร้านบันรังนะครับ ตรงป้ายนี่เห็นไหม ทางแยกเจ็ดร้อยเมตร นะครับ อินเตอร์เออินอินเตอร์เอสริชันอะไรเนี่ยนะครับ อ่านไม่ถูกก็ขออภัย ขอนแก่นสามสิบแปดกิโล ดูดิขอนแก่นจากบ้าน Winya สามสิบแปดกิโลนะครับ ขนาดออกมาตรงห้วยโคกสูงเลยนะ ถ้าถึงเกิดมาแล้วถึงห้าสิบนะครับห้าสิบกิโลนะ ครับเห็นไหมเขาป้ายมีไฟแดงแล้ว ปกติจะไม่มีไฟแดงนะ เนี่ยป้ายเพิ่งจะฝังไปใหม่ขาวๆโบ๊ะอยู่นี่ ไป Winya จะพาไปติดตามดูเนาะมันมันเสร็จแล้วมันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตา สวยงามแค่ไหนหล่อแค่ไหนไปดูเนาะแล้วซ้ำน้ำซ้ำมีไฟแดงด้วย เออ ไปดู โคกสูงไม่เคยมีไฟแดงเลยนี่มีแล้วอ่ะไปดูครับ ตามไปเบิ้งนะครับ อ่ามีกล้องวงจรปิดด้วยเห็นไหมเพื่อน จับความเร็วนะ เห็นไหมมีการจับความเร็วด้วยเด้อนะครับนะเพราะไฟแดงมันก็ค่อนข้างจะอันตรายนะให้ระมัดระวังเด้อฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่ใช้ถนน เส้นจากแยก ถนนมิตรภาพเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์นั่นนะครับนะ ครับว่า มันเป็นยังไงบ้างเนาะนี่เห็นไหมลดความเร็ว ถนนวิ่งมาตรงๆเลย แต่เขามาเบี่ยงออกเห็นไหม เบี่ยงออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาจะขยายถนนเข้ามาเชื่อมกันอยู่แล้วถูกไหม แต่เส้นขาวนั่นน่ะแต่ว่าถนนที่ Winya วิ่งอยู่เนี่ยมันยังวิ่งได้อยู่แต่ว่าเขาตีเส้นขาวให้ออกนอกเส้นแค่นั้นเองแต่พอมาถึงตรงเนี้ยมันจะทางเบี่ยงๆนิดนึงนะครับ ตีเส้นเหลืองทึบนั่นแหละเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ให้ระมัดระวังเห็นว่าขับมาเร็วๆปุ๊บเอ้ยอาจจะเออะไร ล่องกลางเห็นไหมล่องกลางถนนใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหม เอ๊ะทำไมถึงใหญ่ผมไม่เข้าใจสำหรับ Winya เองไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาทำใหญ่จังล่องล่องกลางถนนน่ะ หรือว่าเสาไฟมันมันไม่พอไม่ใช่อ่ะ เสาไฟเมตรหนึ่งก็ฝังได้นี่นะครับ หรือยังไงณพื้นที่ตรงนั้นเสียเปล่าไปนะผมว่านะเนาะ หรือถ้า เอฟ ซี คนไหนรู้ก็ช่วยแจ้งเอาเมนให้ Winya ทราบหน่อยเด้อนะ นะครับถนนร่องกลางทำไมถึงทำใหญ่กว้างขนาดนั้น นะครับผมว่าน่าจะทำเล็กๆก็ได้ เผื่อว่ามันจะได้ทำขยายถนนเข้าไปอีกอ๋อ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเขามีไฟแดง ตรงร่องกลางใหญ่ตรงเนี้ยพอตรงนั้นจะเว้าเข้าไปเนาะโอ้มันเว้าเข้าไปเผื่อว่ารถจะเลี้ยวขวาเข้าไปในหมู่บ้านโคกสูง ตรงแยกบ้านโคกสูงเนี่ยมันจะสามารถที่จะเลี้ยวไปนู่นออกบ้านฝางได้นะครับเนาะนั่นเห็นไหมมีไฟเขียวไฟแดงแวบๆแล้วเด้อโอ้โหเห็นไหมครับความเจริญเข้ามาแล้วล่ะนะ แต่เห็นใจพี่น้องที่ปลูกบ้านก่อนถนนนั่นนะมันเตี้ยไปนะครับเนาะ ครับนี่นะเพื่อนๆนะอ๋อเข้าใจแล้วครับ Winya ก็เพิ่งจะถึงบางอ้อ ฟุตบาทตัวนั้นทำไมถึงทำใหญ่เพราะเขาจะ ตรงเนี้ยทำไมถึงมีต้นเดียวเห็นไหม เพราะรถมันจะเข้า จะเลี้ยวขวามันต้องแอบแอบขวาสุดถูกไหมครับ อืม รู้แล้วถึงบางอ้อแล้วครับ เห็นไหมจอดรถสะดวกสบายเลย รถจะมาจอดซื้อของที่ อ่าโรตุ้มโลตัสก็สะดวกสบายเลยนี่จอดได้หมดเลยข้างทางนี่เนาะเห็นไหมไฟแดงแล้วนะครับนั่นใช่ อ้อร้องอ้อแหละครับเนาะ อ่าเราตรงแล้วก็ไปได้รถเลี้ยวจะอยู่เลนในอืมครับพอจะเข้าใจลึกๆแล้วล่ะทีแรก Winya เอ๊ะทำไมถึงทำใหญ่นะครับเนาะ รถที่จะออกจากปากซอยตรงนี้ก็รอสัญญาณไฟ รถจะตรงมาก็มาไม่ได้ก็ต้องรอสัญญาณไฟนะครับเนาะต้องรอสัญญาณไฟนะ เอฟ ซี ที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้นะครับถนน สองหนึ่งศูนย์เก้านะครับ แยก จากถนนมิตรภาพระหว่าง เทศบาล ม่วงหวานนั่นแหละนะครับตรงเข้ามาเขื่อนมรัตนะครับไม่ว่าทั้งขาเข้าขาออกให้ระมัดระมัดระวังนะครับไฟไฟแดงนะ ตอนนี้จะเป็นไฟแดงแล้วเห็นไหมรถมีการติดไฟแดงเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ไม่เคยมานะ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งไม่ใช่วิ่งยาวตรงๆมาเลยนะไม่ได้นะครับ มีไฟแดงจราจรแล้วนะครับเอา Winya จะพาให้ดูเอาเนี่ยยัง Winya มันก็มาติดไฟแดงนะครับตอนนี้ ไฟเขียวแล้วไปโลดนี่นะครับไปโลดเลยนี่เห็นไหม นะครับ รถจะออกจากโคกสูงออกมา ก็ต้องมารอติดไฟแดงเนาะ นะครับ ก็ดูจราจรให้ดีนะครับไฟแดงเนี่ยเขาจะมีต้นหนึ่งเนี่ย เขาจะมีไฟแดงอยู่สองดวงสองตรงไปกับสองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะพี่น้องนะ โอ้ยสวยงามแล้วเพื่อนเออนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี อ้าว barrier ทำไมไปตั้งเกเล่อยู่ตรงกลางอย่างนั้นล่ะ มันยังไงเนี่ยนะครับอันตรายนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเร็วเนี่ย นะครับอันตรายอยู่นะนะครับโอ้นี่เขาทำร่องน้ำด้วยครับร่องระบายน้ำนะครับนี่นี่ร่องระบายน้ำลงยังไงไปยังไงนี่นะครับก็เผื่อว่าฝนตกนะครับ น้ำก็จะไหลลงท่อเนี่ยระบายลงตรงนี้แหละ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับตรงไฟแดงโคกสูงเนี่ย เป็นถนนโค้งนิดๆนะครับโค้งถือว่าโค้งมากเลยล่ะไม่ไม่ไม่นิดแหละนะครับโค้งเลยทีเดียว นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับตรงนี้โค้งนะครับนี่เห็นไหม ยาวเลย หน้ามาสุดตรงที่ หน้าปั๊มปตทนี่แหละนะครับหน้าปั๊มปตทนี่เลยนะครับนี่เลย เนี่ยเขาทำเป็นร่องน้ำระบายไปยังไงเนาะร่องน้ำนี่นะครับนี่ ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ เอ๊ะเดี๋ยว Winya จะกลับกลับคืนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เลี้ยวรถวกรถกลับไปเพื่อไปอบอก เอฟ ซี ที่เดินทางมาจาก ทางแยกมิตรภาพนะครับนะถนนมิตรภาพหมายเลข อ่าสองนั่นเองเนาะก็จะมุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์เนาะตอนนี้ Winya มุ่งหน้าไปทาง อ่าแยกถนนมิตรภาพข้างหน้าโน้นนะครับ Winya จะกลับรถ ไปนะครับไปด้านโน้นเพื่อจะไปบอก เอฟ ซี ว่าถ้าเกิดท่านเดินทางมาจากทาง อ่า ทางถนนมิตรภาพเข้าตัวเขื่อนอุบลรัตน์นั่นน่ะนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวไปบอกดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูตอนนี้ Winya อยู่ที่สถานการณ์คุ้มครองสวัสดิการนะครับ สถานภาพ เด็กนั่นแหละเองนะครับนะ อ่า Winya จะกลับรถไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสมมุติว่าท่านเดินทางมานะครับนะเอาไปดูครับปื๊ดเอากลับรถเลยพัด นี่ ทางโค้งข้างหน้าโปรดลดความเร็วเห็นไหมฮะเขาก็จะมีเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ ครับนี่ตอนนี้ Winya เปลี่ยนทางแล้วนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วเมื่อกี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับ ตรงแยกโคกสูงนะครับใช้ความเร็วมาสมมติว่ามาร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ย ก่อนถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับที่เขาเขียนป้ายบอกว่า ลดความเร็วนั่นแหละทางโค้งไงนะครับนะครับเนี่ย มันเป็นโค้งจริงนะครับตรงนี้นะ Winya จะออกเลนซ้ายสุดนะครับเลนที่เล็กๆรถจอดได้นั่นแหละนะ เผื่อว่าถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูหนึ่งมาตรงเนี้ยให้ระมัดระวังหนึ่งรถออกจากปั๊มน้ำมันถูกไหมมีสัญญาณไฟแดงเขาจะเตือนเราอยู่แล้วเนาะ แล้วมันโค้งเลยไหม โค้งเกือบจะเก้าสิบองศาเลยนะโค้งตรงเนี้ย ถ้ามาเร็วเกินมันจะไม่ไม่ไม่รับโค้งนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เข้าโค้งนะ มันจะลิบลิบลิบไปลงโน้นเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมท่านดูภาพผมเด็กมันโค้งมากเลยเห็นไหม เห็นไหมครับโค้งตรงไฟแดงนั้นเลยเห็นไหมเพื่อน นะครับ มิฉะนั้นอยากให้ เอฟ ซี ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับจงไฟแดงโคกสูงนี่นะ นะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมคลิปอยู่นะถ้าขับรถเข้ามาในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ถนนมิตรภาพโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาไฟแดงนะเห็นไหม เข้ามาเร็วอ่ะเนี่ยอย่างมอเตอร์ไซค์คันนี้เข้ามาเร็วมากเห็นไหมดีนะรถเขามาตรฐานถ้าเกิดรถเบรกไม่ดีเป็นเรื่องเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ โค้งนะครับรถโค้งมากเลยนะครับนี่ นะไฟเราต้องรอสัญญาณไฟแดงนะครับเพื่อนๆนี่เลยอ่าเห็นไหมฮะอ่าเรารอสัญญาณไฟแดงไฟเขียวแล้วก็ เดินทางต่อ ที่ผมมาทำคลิปวันนี้อยากให้ เอฟ ซี เห็นนะครับเนี่ยแยกโคกสูงออกตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้ออกมาตรงนี้นะนะครับ ต้องรอสัญญาณไฟแดงนะครับ ที่ผมมาวันนี้เพราะว่า มันไม่เคยมีไฟแดงมาก่อนเลยถูกไหมพอมันมีไฟแดงแล้ว เอฟ ซี หลายท่านเคยมาแต่พอมาเที่ยวเนี้ยถนนเขาทำพอมีไฟแดงแล้วเกิดลืมไปว่าถนนเขาทำใหม่ถูกไหม มาอย่างเร็วเลยแบบฟืดมาก็จะเอไฟแดงเอามาอยู่เนาะ หนึ่งถ้าเกิดว่าเราติดไฟแดงเนี่ยสัญญาณไฟแดงเกิดเราลืมไปว่ามันไม่มีไฟแดงสมมติเรามาเร็วปุ๊บเกิดรถที่เขาไฟเขียวเขาสวนออกมาเนี่ยมันอันตรายมาก ขอฝากถึง เอฟ ซี จริงๆนะครับจากใจจริงๆเลยนะ นี่แหละ Winya ที่มาวันนี้มาอยากจะให้มาเห็นบรรยากาศเห็นง่างานจริงๆเห็น ไฟแดงจริงๆนะครับเปิดใช้งานแล้ว ข่าวดี ถึง เอฟ ซี ว่าตรงนี้มันมีไฟแดงแล้วนะถนนเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า แจ้งข่าวดีให้ เอฟ ซี ทราบเนาะว่าถนนตรงโคกสูงเสร็จแล้วครับเปิดใช้แล้วแต่ระวังมีมันมีไฟแดงนั่นแหละนะครับนะ คลิปนี้กันง่ายๆนะครับเพราะมันมีร่องมีอะไรอยู่ก็ตีเส้นจราจรใหม่ๆก็คงจะ เห็นอยู่ชัดนะครับแต่ถนนเขาวิ่งได้สามเลนเลยตอนเนี้ยหนึ่งสองสามกับเลนที่ Winya วิ่งอยู่นี่นะถ้ารถจะช้าเราวิ่งเลนช้าๆกับ Winya ก็ได้นะ เห็นไหมสะดวกสบายเลย นะ ก็ฝากถึง เอฟ ซี มากๆพอวิ่งมาปุ๊บอย่าคิดว่ามันจะตรงยาวนะครับมันมานิดเดียว มาถึงช่วงร้านร้านหมูกระทะ บัลลังก์นะครับ สวนอ่า เขาเรียกหมูกระทะนะเนื้อย่างเนื้อย่างบัลลังก์นั่นเองมันจะหุบเข้าไปวิ่งสวนเลนนะครับ พี่น้องนึกออกนะตรงที่ทำใหม่เนี่ยเป็นสามเลนนะครับเป็นสามเลนเลนวิ่งกับเลนจอด เลนวิ่งสองเลนเลนจอดหนึ่งเลนถูกไหม นะครับเนี่ย มันตรงบัลลังก์นี่เองนะครับ ตรงเนี้ยเขา ทางมันจะบีบเข้าถูกไหมเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ ว้าพูดดังมากคอแห้ง นะครับตรงบัลลังก์เนี่ยร้านบัลลังก์เนี่ย ถนนมันบีบเข้าถูกไหมครับบีบเข้ามาวิ่งสวนเลนเหมือนเดิมเห็นไหม นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าอยากให้ เอฟ ซี ระมัดระวังนะครับ ถึงถนนเขาดีจริงแต่ถนนถ้าเราวิ่งตรงมาเป็นถนนสวนเลนถูกไหมพอมาถึงอ่า ถนนสองเลนปุ๊บเข้ามาเนี่ย ที่ขยายใหม่มันก็กว้างแล้ววิ่งสะดวกสบายถูกไหมอาจจะเต็มที่เลยไม่ได้นะครับเนาะ มันก็จะเกิดแบบนั้น Winya เลยฝากถึง เอฟ ซี ว่าขอให้ระมัดระมัดระวังนะครับทั้งถนนเสร็จแล้ว ก็ ระมัดระวังอยู่ดีแหละเพราะว่ามันมันระยะสั้นเนาะ เดี๋ยวถ้าขยายถนนเส้นนี้มีโครงการขยายถนนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว Winya จะมาเกาะติดให้ท่านดูเนาะ คลิปนี้ถ้าท่าน ชมแล้วมัน ได้ความรู้นะได้เป็นสิ่งดีๆคือ อ่าเป็นข่าวสารที่ดี ชมแล้วมันได้ความรู้ได้ อะไรสิ่งดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้า เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อรับคลิปใหม่ๆที่จะ ปล่อยออกมาให้ท่านชมนะครับอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก Winya ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ชม ถนนที่ทำตรงแยกโคกสูงนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม